วันนี้นะครับพี่ดิวก็อยู่ที่บ้านหลังใหม่นะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็กำลังทำการบิวบ้านอยู่เพราะว่าแฟนคลับหลายๆคนก็ติดตามนะครับแต่วันนี้วันที่3สิงหาพอดีนะครับวันนี้วันดีๆของพี่ดิว นี่ เดี๋ยววันนี้เบิกตังมาด้วยเดี๋ยววันนี้จะช่วยเหลือคนแต่ว่า มีเศษด้วย อ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะช่วยคนงานก่อสร้างพอดีนะครับหรือคนงานที่มาบิวบ้านของเราเลยครับ
อืมโอเค
ตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นบ้านพี่ดิวนะครับทุกคนก็ตอนนี้หลายคนติดตามก็กำลัง บิวอยู่นะครับทำการบิวอยู่นะยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า detail ค่อนข้างเยอะครับ สวัสดีครับนอนพักเหรอครับ กำลังใจ กินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วครับ
กินแล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
พวกปลาทูครับ
สู้ๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับรู้ไหมว่าบ้านใคร
ไม่รู้ครับ
บ้านผม เนี่ยพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาทิตย์ครับ
พี่อาทิตย์นะครับมาวิวบ้านให้พี่ดิวนะครับน่ารักมากๆขอบคุณครับ นี่ครับ เป็นกำลังใจครับทำสวยๆนะขอบคุณครับมีช่างกี่คนวันนี้ พี่อาทิตย์ช่างเข้ากี่คน
นั่นครับ
อยู่หลังบ้านมีไหมครับ
มีอยู่ครับ
พาไปหาเลย ตอนนี้กำลังบิวบ้านอยู่ทุกคนเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าบ้านพี่ดิวจะสวยสักแค่ไหนนะครับ บ้านข้างๆก็เสร็จแล้ว สวัสดีครับ บ้านพี่ดิวนะเนี่ยรู้ไหม
ครับผม
กำลังใจ
ครับ
กำลังใจเมื่อยบ้าย
ไงครับ
เอาคนใส่นี่ครับ
อุบลครับ
คนอุบลโอ้โหสุดๆนะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับช่วงนี้ก็ ล้อมรั้วอยู่กำลังบิ้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่บ้านเสร็จว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไหนอ้าย
ผมอยู่ตรงบัวลำพูครับ
ซื้อว่าอย่างครับ
คือวัด
พี่ทวัฒน์ อันนี้บ้านของพี่เลย ก็ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตัวจริงครับ
ตัวจริงเป็นยังไงครับ
เป็นบุญตาแล้ว
ตัวจริงเป็นบุญตา ขอบคุณมากๆนะครับเข้าทุกวันไหมครับ
หยุดวันอาทิตย์ครับ
โอเค เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ อัปเดตครับทุกคนรออัปเดตก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆเดี๋ยวพี่ดิวไปกินข้าวต่อนะครับวันนี้ได้ทำบุญแล้วดีใจแล้ว เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย อุ้ยบ้านสวย
ให้นาก่อน
อยาก present อยาก present อยาก present ความสำเร็จ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่ดิวไว้นะครับพี่ดิว ธีรภัทรช่องทางนี้เลยอย่าลืมกดนะครับ บ๊ายบาย